สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel นน Madman คนบ้านหนังในวันนี้ครับผมจะมาสปอยหนังเรื่องฮาร์ตไล่ข้าโพดโหดจิตหลอนเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตกข้างทางรู้ตัวอทีเพื่อนของเขาคนนึงก็หายตัวไปในไล่ข้าวโพดนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสอยองขวัญที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรก่อนจะรับฟังรับชมโฆษณาสักครู่ครับ บอกลาปัญหาสิวด้วยครีมสมุนไพรครีมสมทองกันแดดใยไหมสมทองสบู่สมทอง,ทองเจลล้างมือธัญวันแฮนเจลนำเข้าจากเกาหลีมีมาตรฐานรองรับออยอกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบแล้วไม่มีสารอันตราย5ล้า,ลานพี่น้องชาวมุสลิมก็ใช้ได้ทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วคนแพ้ง,ง่ายก็ใช้ได้เช่นกันมีวางขายที่ไปรษณีย์ไทย500สาขาทั่วประเทศดูสาขาวางขายได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับเริ่มเรื่องมาที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ครับผัวเขากําลังเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกันตามปกติก่อนอื่นผมจะขอแนะนาตัว ละครซะก่อนคนแรกมีชื่อว่าคริสไอหนุ่มที่นั่งข้าง,ขางเขามีชื่อว่าจอร์นี่ส่วนคู่รักด้านหลังไบอันกับนาตาลีและหนุ่มเนิร์ดคนสุดท้ายสกอตพวกเขาทั้ง5คนกําลังเดินทางไปพักผ่อนกันตามภาษาวัยรุ่นแต่จูจ่ๆก,ก็มีอีกาฝูงใหญ่บินมาชนรถของพวกเขาจนตกข้างทางไปพวกเขาสลบกันไปพักนึงครับหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาแล้วพวกเขาก็พบว่าจอร์นี่หายไปแต่คิดว่าเขาน่าจะออกไปหาคนมาช่วยสภาพรถก็เต็มไปด้วยซากศพของอีกาที่ไม่รู้ว่าพวกมันบินมาจากไหนสกอตกับ,บกไบอ พร้อมกับตามหาจอห์นนี่ไปด้วยแล้วพผอ,อิญว่าไอไลเข้าพโพดข้างทางมันมีร่องรอยเหมือนคนเดินเข้าไปครับพวกเขาก็เลยคิดว่าจอห์นนี่อาจจะเดินเข้าไปในนั้นก็ได้สกอตมองไปเรื่อยๆจนเขาเห็นว่าหลังไรเขา้าโพดมีบ้านคนอยู่ในนั้นไบอันกับสกอตก็เลยอาสาเข้าไปตามหาจอห์นนี่ส่วนคลิสก็ป่ารถอยู่กับนาตาลีพอเดินเข้าไปในไร่แล้วพวกเขาก็ได้พบกับตู้ไปรษณีย์และรถเก่าๆจอดพังอยู่อีกหนึ่งคันที่น่าแปลกก็คือไอรถคันนี้เนี่ยมีรอยชนกับฝุงอีกาแบบ พวกเขาก็ได้พบกับหุ่นไล่กากลางไร่ที่มีลักษณะโคตรน่ากลัวบังเอิญว่าพวกเขาหลงทางหาบ้านไม่เจอครับสกอตก็เลยปิ๊งไอเดียปีนเสาหุ่นไล่กาขึ้นไปเพื่อดูว่าบ้านอยู่ทางไหนซึ่งมันก็ได้ผลครับเข้าลู้ทิศทางของบ้านและยังสังเกตเห็นว่าชั้นสองของบ้านเปิดไฟอยู่นั่นหมายความว่าต้องมีคนอยู่ในบ้านแน่นอนตัดภาพไปที่นาตาลีเธอกํลาลังเดินสำรวจข้างทางไปเรื่อยๆจนได้พบกับเด็กชาวไล่คนหนึ่งมายืนมองเธออยู่ในไร่ข้าวโพดแต่พอเธอจะเข้าไปทักเด็กชาวไล่คนนั้นก็วิ่งหนีหายไปทาาาางงงงดด้้้นนนนขขออออสสกกก็ตับบบไแเิปถึลวภพ บ้านค่อนข้างเก่ากว่าที่คิดครับจะเรียกว่านี่คือบ้านล้างเลยก็ได้เรียกหาเจ้าของบ้านก็ไม่มีใครตอบแต่แล้วก็มีเสียงคนเดินดังลงมาจากชั้นสองพวกเขาก็เลยเดินขึ้นไปดูตัดไปที่นาตาลีอีกครั้งเธอยังคงเดินสำรวจไปเรื่อยๆจนได้เจอกับหุ่นไร่กาที่นอนอยู่ระหว่างไร่ข้าวโพดกับข้างทางแต่ดูจากลักษณะแล้วมันเหมือนกับคนมากกว่าครับเธอก็เลยลองแง้มหน้ากากดูแล้วได้พบกับฟันจากซากศพมันชัดแล้วว่านี่ต้องเป็นศพคนตายอย่างแน่นอนพอเรียกคริสมาดูคริสก็หาว่าเธอคิดมากเกินไปครับมันอาจจะเป็นแค่หุ่่่นนนนไไลกกกกาาาาาทีีีเหมมมืออคนกก็ด้้าตรูสึวะ ไม่ชอบมาพากลจอนนี่ก็หายตัวไปแถมสกอตกับไบอันก็หายไปนานแล้วเธอก็เลยจะเข้าไปตามให้ทั้งสองคนกลับมาก่อนครับตัดภาพไปที่สกอตกับไบอันหลังจากที่พวกเขาขึ้นชั้น2กันไปแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับห้องที่เปิดไฟเอาไว้ซึ่งในห้องนั้นก็มีชายคนหนึ่งกาลังนั่งเย็บผ้าอยู่ชายคนนี้ไม่ใช่ใครครับแต่เขาคือจอนนี่ที่เพื่อนๆตามหาอยู่นั่นเองสภาพของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลนิ้วมือถูกตะปูต่อเอาไว้ครบทุกนิ้วหนังตาลอยเย็บผ้าไร้ความรู้สึกบั็บบบนนด ลงทันทีทางหน้าของนาตาลีที่เดินเข้ามาในไร่ข้าวโพดเธอได้พบว่ามีใครบางคนกําลังวิ่งวนอยู่รอบๆตัวเธอแถมมันยังวิ่งเร็วมากอีกด้วยเพราะได้จังหวะมันก็พุ่งเข้ามาทําร้ายเธอแล้วลากเธอไปตามทางคริสที่ตามมาทีหลังแล้วได้ยินเสียงร้องก็เลยรีบวิ่งตามหาเธอครับไบอันกับสกอตออกจากบ้านพอดีแล้วก็ได้ยินเสียงกีดพวกเขาก็เลยไปตามหาเธอเช่นกันจนไบอันวิ่งไปชนกับคริสคริสก็เลยเล่าว่ามีใครบางคนกําลังรอบทําลายพวกเราอยู่ในไร่เวลาผ่านไปจนถึงต้อนกลางคืนพวกเขาก็ได้พบกับศพบ ำลังจะนำศพของเธอกลับลงมาแต่จู่ๆก็มีคนลากเชือกที่มัดศพของเธออยู่ทางด้านหลังพอไบอันวิ่งตามไปดูก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ครับส่วนคลิสเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ทั่วไร่ข้าโพดเขามองไปที่ศพของนาตาลีแล้วจูๆ่ๆดวงตาของเธอก็กลายเป็นสีขาวคลิสเกิดกลัวขึ้นมาก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในไร่จนได้พบกับสกอตและบ้านกาลางไร่เขาได้เล่าให้สกอตฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นท่าทาของไบรอันเขากำลังแบกร่างของนาตาลีหนีออกไปจากไร่แต่ในขณะที่กำลังววววาาาาาาางงงงงงพัััััักกกกกกเเหนนนนนื่่่ออออออีีะะคครรรรบบขขาตตาตลล็ถูไไไไปป้้้ิมมโดดดจ รู้ตัวอไอทีไอทีเขาจับอยู่มันก็เป็นแค่หุ่นไล่กาในขณะที่ไบอันกําลังอึงหุ่นไล่กาอีกตัวก็เข้ามาฟันเขาที่แขนแล้วจ้องหน้าเขาอยู่พักหนึ่งจากนั้นมันก็ลากศพนาตาลีหายไปอีกครั้งไบอันก็เลยวิ่งกลับไปที่บ้านกลางไร่ก่อนในจังหวัดที่สกอตกํกลังคุยกับไบออนเนี่ยนะครับไอหุ่นไล่กาก็เกือบจะจับสกอตได้แล้วเพียงแต่มันไม่ยอมออกมาจากเตขตของไร่ข้าวโพดมันยืนจ้องมองทั้งสองคนอยู่แบบนั้นแล้วเดินกลับหายเข้าไปในไร่หลังจากนั้นพวกเขาก็สำรวจเข้าของภายในบ้นบนบ้้้้้าาาานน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 บบบบงงสส่่่่่่่วววกกก็็อออตตลลััขึไไดููจีีทหเผแแมพยใ ทั้ง3คนก็เลยมาคุยปรึกษากันว่าจะเอาอยัางไงต่อแต่เหมือนไบอันมันจะงอนคลิสครับเพราะเขาคิดว่าคลิสไม่ค่อยถูกกับนาตาลีก็เลยไม่ตั้งใจช่วยปล่อยให้นาตาลีตายใช่ไหมล่ะซึ่งจริงๆแล้วคลิสไม่ได้มีอะไรเลยครับไบอันบรรพานเสียใจที่แฟนตายเฉยเขาก็เลยชวนสกอตออกไปสำรวจนอกบ้านแล้วทิ้งให้คริสอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวเขาก็เลยสำรวจข้าวของภายในบ้านจนได้เจอกับรูปเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งดูเหมือนจะมีพ่อและลูกชายอยู่ด้วยกันถึง3คนถ้าเราสังเกตนะครับเด็กชายที่อยู่ในภาพทางซ้ายมือมีลักษณะคล้าย เขาได้เดินสำรวจไปถึงโรงนาแล้วได้เจอกับรถหลายคันที่จอดแน่นิ่งอยู่สภาพแต่ละคันก็เหมือนจะใช้การไม่ได้ยกเว้นคันนี้ครับเชฟโรเลตถ้าหากุญแจเจอพวกเขาน่าจะขับมันหนีออกไปได้ซึ่งในขณะที่กําลังหาคุญแจอยู่เนี่ยสก,กอตก็ได้เจอกับหุ่นไล,ลากาตัวหนึ่งนอนอยู่เขาเข้าไปมองมันใกล้ๆมันก็เลยยื่นมือออกมากอดเขาพอไบอันมาช่วยมันก็กลับไปนอนแน่นิ่งเหมือนเดิมแต่ทีนี้ครับพอลุกขึ้นมาแล้วสก,กอตก็ได้เห็นภาพหลอนของครอบครัวเจ้าของบ้านก็คือคนพ่อเนี่ยกำลังสอนลูกชายคนโตเชือดหมููููููออยยย่แลลลล้วดเเเหหมมมนนนนขาาาาจจะภิใกกกกกกัััับบบชชคคคโตรพ เขาทั้งดุทั้งทำลายทำอะไรก็ไม่ถูกใจสายตาที่ลูกชายคนเล็กมองพอ่อมันแสดงให้เราเห็นว่าเขามีความแค้นขนาดไหนหลังจากนั้นสกอตก็กลับมามีสติอีกครั้งตัดภาพไปที่คริสเขากําลังคนบ้านต่อไปเรื่อยๆจนได้เจอกับกุญแจรถยนต์เขาก็เลยเก็บมันเอาไว้แต่ในจังหวะนั้นเองเขาได้เหลือไปเห็นเด็กชาวไร่ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือลูกชายคนเล็กของเจ้าของบ้านพอมองตามไปจ,จู่ๆประตูห้องฝันของข้ามก็ปิดเองคริสก็เลยวิ่งหนีกลับขึ้นมาชั้นบนของบ้านเข้าไปแอบในห้องเย็บเสือ้อคราวนี้เนี่ คนกําลังเดินขึ้นมาพอเปิดประตูปรากฏว่าเธอคือน,นาตาลีเธอเข้ามานั่งอยู่ที่จักรเย็บผ้าใช้ตะปูตอกนิ้วของตัวเองเหมือนกับที่จอห์นนี่ทำแล้วนั่งเย็บหน้ากากหุ่นไล่กาไปเรื่อยๆไบอันกับสกอตท,ที่มาถึงก็รีบขึ้นมาช่วยคริสแต่เปิดประตูห้องไม่ได้เพราะประตูมันถูกล็อกเอาไว้สกอตก็เลยบอกให้คริสปีนออกไปทางหน้าต่างเดี๋ยวเขาจะออกไปรอรับนอกบ้านพอคริสปีนออกไปนาตาลีก็หยุดเย็บผ้าแล้วหันมามองที่เขาจากนั้นหน้าต่างก็ปิดทับมือจนเขากลิ้งตกลงไปข้างล่างไฟในหหห้้้้อองงงงเยย็็บบบบบผาาาาาดัััลลไไไปปปีีีีกกครรนนนนท่่ิิขขววมึตแ เธอไม่ได้อยู่ในห้องนั้นอีกแล้วหลังจากที่คริสฟื้นขึ้นมาไบาอันก็ถามว่าตอนที่เห็นนาตาลีเธอเป็นยังไงบ้างคริสก็ตอบมาคําเดียวเลยครับว่าตายเธอตายไปแล้วไอ้ที่ขยับอยู่คงเป็นผีปีศาจหรือวิญญาณอะไรสักอย่างแต่ดูเหมือนไบอันจะหลอกตัวเองว่านาตาลียังไม่ตายครับเขายังคงยืนยันที่จะตามหาเธอต่อไปสกอตพูดถึงเรื่องรถที่เขาเจอให้ฟังว่ารหคาคุญแจเจอร์เล่าคงจะขับมันหนีออกไปได้ซึ่งมันคือรถรุ่นเชฟโรเลตคิดบอกว่าเขาเก็บกุญแจรรรถุ่่่่นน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 นีีนีนน้้้มมมมาาาาัััััไใชขขขขออออองงคแแเหวจจะบฝกกปโพดต็ อันไม่ให้ไปครับเขาจะไม่มีทางทิ้งนาตาลีไว้เด็ดขาดพวกเราที่เหลือต้องกลับไปด้วยกันไบอันก็เลยเก็บกุญแจรถไว้ที่ตัวเองส่วนสกอตเขาเดินออกไปที่หน้าบ้านแล้วได้เจอกับเด็กชาวไรอีกครั้งเด็กคนนั้นได้เรียกให้สกอตเข้าไปในไร่กับเขาเมื่อเข้าไปแล้วมันทําให้สกอตได้เห็นภาพเด็กวัยรุ่นยืนอยู่กับพี่ชายของเขาและในจังหวะที่พี่ชายของเขาเผลอเขาได้ใช้ที่เกี่ยวฟางแทงพี่ชายของเขาจนตายไปสกอตได้สติกลับมาอีกครั้งรู้ตัวอีกทีเขาก็ยืนอยู่กลางไร่แลลลล้้้้้้ววววรัััับบไไอออออหห่่นนกกกกกกกาาาา็็เเเเเเยยใชชืีขขงงงงสสตตํะปูม จัดการกับเขาแต่โชคยังดีครับที่ไบอันรีบมาช่วยจัดการกับไอหุ่นไล่กาได้ทันแล้วแบกสกอตกลับไปที่บ้านก่อนทุกคนก็สงสัยว่าสกอตเข้าไปในไล่ทําไมเขาก็เลยเล่าสิ่งที่เห็นให้เพื่อนเื่อนได้ฟังคลิสก็เลยบอกว่าในตอนแรกนาตาลีก็เห็นเด็กคนนั้นเหมือนกันตัวของเขาเองก็เห็นเด็กคนนั้นในห้องใต้ดินของบ้านไบอัน <Un> ก็เลยวิ่งเข้าบ้านเพื่อไปค้นหาอะไรบางอย่างคลิสเลยบอกกับสกอตว่าตอนนี้ไบอันมันบ้าไปแล้วถ้าอยู่กับมันเราสองคนคงจะไม่รอดออกไปเขาก็เลยเสนอให้สสสกกกกกออตตตนนนนีีไไปปััับบเเเาาาาาาแ่่่่ฏิธยยยืทจะมมชวว พอลงไปถึงห้องใต้ดินสกอตก็ได้เจอกับวิญ,ญญาณของเด็กชาวไล่เขาบอกกับสกอตว่ามันไม่ยอมปล่อยฉันไปจากนั้นพวกเขาก็เจอกับศพของเด็กชาวไล่ที่นั่งถือปืนอยู่ไบรอนก็เลยยึดปืนมาใช้เองซะเลยทาหน้าของคริสเขาได้ต่อสายตรองรถและสามารถขับมันหนีออกไปได้ไบรอนนี่ขึ้นมาเห็นพอดีก็วิ่งตามรอยรถไปแต่ก็ใช่ว่าจะหนีไปไง่ายๆครับไอหุ่นไล่กากระโดดพุ่งใส่หน้ารถของเขาทาให้เขาขับรถไปชนกับเสาแขวนหุ่นจนรถด,ดับประตูฝั่งคนขับก็เปิดไม่ได้พอโดนไม้ขวางเอาไว้ดูเหมือน, Chris, น,อนคริสจะ หุ่นไร่กาก็เข้ามาโจมตีเขาได้ทันทีและมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับสลับกันโจมตีทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวหนึ่งหลับตัวหนึ่งตื่นจนในตัวที่อยู่หน้ารถพยายามจะทุบก,กระจกรถเข้ามาได้แล้วแต่คริสก็ดึงหน้ากากของมันออกมาจนมันนอนแน่นิ่งไปซึ่งลางของหุ่นไร่กาตัวนี้ก็คือจอห์นนี่นั่นเองหลังจากนั้นไบอันก็วิ่งมาถึงพอดีเขาได้บอกให้คริสหนีกลับไปที่บ้านเพื่อไปช่วยสกอตเดี๋ยวตัวของเขาเนี่ยจะคอยระวังหลังให้เองซึ่งคราวนี้เขาได้เจอกับหุนนหนบ่นไร ได้เจอกับเด็กชาวไรอีกครั้งและได้เห็นภาพนิมิตต่อจากเดิมหลังจากที่ฆ่าพี่ชายของตัวเองแล้วเขาก็กลับบ้านมานั่งเย็บหน้าก,กากหุ่นไร่กาแล้วเอากลับไปใส่ให้ศพของพี่ชายใช้ร่างกายของพี่ชายตัวเองเป็นหุ่นไร่การพังศพไปแบบนั้นนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เมื่อคริสวิ่งกลับมาถึงบ้านสกอตก็สรุปเรื่องราวที่เขารู้ให้ฟังว่าหุ่นไร่กาพวกนี้จะเข้าจู่โจมพวกเขาเฉพาะเวลาอยู่ในไร่อธิบายง่ายๆก็คือวิญญาณของผีหุ่นไร่กามีแค่ตัวเดียวครับสมมติว่ามีาาร ละตัวสังเกตได้จากตอนที่คลิสโดนโจมตีบนรถพวกมันไม่ได้โจมตีพร้อมกันเพียงแต่สลับล่างไปมาตอนแรกจอห์นนี่คงเดินเข้ามาในไล่เขาถูกหุ่นแลกกาทำร้ายและในตอนที่สกอตกับไบอันเดินเข้ามาได้ก็เพราะว่าตอนนั้นมันกำลังทำพิธีให้จอห์นนี่เป็นหุ่นไล่กาอยู่มันจึงไม่สามารถสิงหุ่นอีกตัวเพื่อมาตามล่าพวกเขาได้นั่นหมายความว่าโอกาสนี้รอดคือตอนที่มันกำลังเย็บหน้ากากอยู่นั่นเองพออธิบายจบแล้วไบอันก็เดินเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะถูกทำให้กลายเป็นหุน่ พวกเขาทั้งสองคนก็เลยใช้น้ำมันลาดไปตามทางจนไปถึงรถกลางไร่แต่จังหวะนั้นไอหุ่นไลกาก็ทำพิธีเสร็จพอดีมันสิงล่างในไร่และเข้าจู่โจมคริสกับสกอตคลิสจิบปืนได้พอดีเขาก็เลยฆ่าหุ่นไลกาไปได้ถึง2ตัวพวกเขาพยายามจะวิ่งหนีไปที่ถนนแต่สกอตดันวิ่งต่อไปไม่ไหวพวกเขาเลยตัดสินใจว่าจะต้องวิ่งแยกกันเพราะแยกกันไปก็เป็นทางด้านของคลิสที่โดนโจมตีก่อนไอหุ่นไลกากำลังจะฆ่าเขาได้แล้วแต่เขาก็ใช้วิธีเดิมคือการฉีกหน้ากากของหุ่นไลกาออกนั่นทำ เขากาลังเทน้ำมันไปตามทางแต่กระโดดในหุ่นไลกาตามมาตบจนสลบคาที่มันล่าเขาไปที่เสาแขวนหุน่นซึ่งมันได้ผูกร่างของคริสเอาไว้บนนั้นและกําลังจะฆ่าเขาให้ตายสกอตต์นึกถ,ถึงภาพในมิตท,ที่เขาเห็นว่าเด็กชาวไร่ได้ทิ้งที่เกี่ยวฟางเอาไว้เขาก็เลยใช้ที่เกี่ยวฟางแทงข้างหลังของไอ้หุน่นเหมือนกับที่มันเคยโดนตอนเป็นคนแต่มันยังไม่ตายครับมันลุกขึ้นมาได้อีกครั้งคริสที่ยังพอมีสติก็เลยล็อกคอของมันเอาไว้แล้วให้สกอตต์หนีออกไปที่ถนนเขาสามารถวิ่งออกไปได้และ,พะเพอร์โนมีาานานมาชวกาวกบ ที่มันจะนอนแน่นิ่งไปและนี่ก็คือตอนจบของเรื่องนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฮัทสองพัที่ได้คะแนนจากเว็บ iMDB ไปถึง5.2เต็ม10คะแนนส่วนเว็บมะเขือนเนาไม่ได้ลงคะแนนเอาไว้ครับตัวหนังไม่ได้มีอะไรมากก็จบแบบดื้อๆเหมือนที่ผมได้เล่าไปส่วนตัวผมคิดว่าพอสของเรื่องมันเล่นอะไรได้มากกว่านี้ฉากสยองก็ไม่ได้มีอะไรมากยิ่งฉากในห้องเย็บหน้ากากาถ้าทําให้มันดูขลังได้มากกว่านี้จะดูดีมากเลยครับตอนที่โดนหุ่นไล่กาวิ่งไล่ก็ไม่ได้รู้สึกรุ้ระทึกอะไรอย่างที่หวังไว้ถ้าเทียบกับหนังฆาตรกรวัยรุ่นเที่ยวพักร้อนผมว่าสุ 13, ก10 63เเเววออออรร์ชัั่่นน2009ยยงงดดูีีาะสหผมมื้4ต็พ ถ้าใครฟังแล้วชอบอยากจะหาเรื่องเต็มมาดูก็ได้สุดท้ายขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ